เด็กสาวตั้งใจจะไปตัดผมที่ร้านทำผม แต่กลับได้พบโอกาสทางธุรกิจอย่างใหญ่หลวงโดยไม่คาดคิด เธอสังเกตเห็นว่าผมของลูกค้า ถูกช่างทำผมรีดจนเป็นรังนกอย่างแข็งแกร่ง ต่อมาเธอรีบหยิบกรรไกรและดำเนินการทันที ในพริบตาเปลี่ยนผมที่เหมือนรังนก ให้กลายเป็นลอนผมทันสมัยและอินเทรนด์ ทันทีที่ชนะใจลูกค้าอย่างรวดเร็ว ปรากฏว่าเด็กหญิงคนนั้นเป็นผู้กลับชาติมาเกิด ในชาติที่แล้วของเธอ เธอเป็นนักออกแบบระดับนานาชาติ เพียงแต่ธุรกิจของเธอรุ่งเรืองเกินไป การทำงานอย่างหนักและต่อเนื่องทำให้เธอเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ทำให้เธอได้กลับชาติมาเกิดในยุค 80 เมื่อเด็กหญิงตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็ได้ยินเสียงคนตะโกนว่า เธอแย่งถั่วต้มน้ำตาลของเด็กผู้หญิงคนนั้นไป ความทรงจำของเจ้าของสวนทะลักเข้ามาในหัว เจ้าของสวนเดิมเป็นผู้หญิงที่ไม่ยอมทำงาน ทำแต่เรื่องวุ่นวายทุกวัน บางครั้งยังไปบ้านเพื่อนบ้านเพื่อขออาหารทาน ครั้งที่เลวร้ายที่สุดคือ เธออยากแต่งงานกับเขาโดยใช้วิธีทำตัวเสียเสียหายหาย แต่ตอนนั้นเพื่อนบ้านในละแวกนั้น ทุกคนต่างชี้หน้าด่าทอเขาอย่างรุนแรง แม้ว่าจะเป็นความ